สวัสดีครับนักเรียนป .2 ทับ A เนื่องจากพรุ่งนี้นะครับครูเปรมต้องพานักเรียนป .6 เนี่ยไปฉีดวัคซีนนั่นเองครับ วันนี้ครูเปรมจึงอัดคลิปนะครับสอนต่อจากรอบที่แล้วเลย มาเริ่มกันเลยดีกว่าให้นักเรียนเปิดครับแบบฝึกหัดครับหนังสือแบบฝึกหัดครับหน้าที่14เราจะมาทำกันต่อเลยนะครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องการหารลงตัวและการหารไม่ลงตัวครับเรามาดูกันว่าต่างกันยังไง ข้อที่1ครับเขาบอกว่าจัดตัวนับทั้งหมด13อันเป็นกลุ่มกลุ่มละ3ได้ทั้งหมดกี่กลุ่มครับ1 2 3 4ได้ทั้งหมด4กลุ่มครับ แต่เห็นอะไรไหมมันเหลือเศษอยู่อันหนึ่งครับนี่ครับเหลืออยู่1อันถ้าเหลือแบบนี้จัดไม่ลงตัวแบบนี้เราเรียกว่าการหารไม่ลงตัวนั่นเองครับ ง่ายนะ ข้อที่2ครับจัดตัวนับทั้งหมด11อันครับเป็นกลุ่มกลุ่มละ4นี่1กลุ่ม2กลุ่มได้ทั้งหมด2กลุ่มครับเห็นไหมเขาต้องการกลุ่มละ4อันนี้ไม่ครบครับมีแค่3ตัวเหลือ3นั่นเอง โอเคไหมครับแบบนี้เราก็เรียกว่าการหารไม่ลงตัวง่ายมากๆนะครับถัดไปครับข้อที่3ข้อที่3ครับ มีตัวนับทั้งหมด10จัดเป็นกลุ่มกลุ่มละ5อันได้2กลุ่มพอดีเหลือไหมไม่เหลือครับเหลือ0อันแบบนี้เรียกว่าการหารลงตัวครับ ง่ายนะเรามาสรุปกันดีกว่าการหารลงตัวครับคืออะไรการหารลงตัวคือการหาร ที่ทำไมครับ ที่ไม่มีเศษ โอเคไหมครับการหารลงตัวคือการหารที่ไม่มีเศษส่วนการหารไม่ลงตัวครับคือการหาร ที่ มีเศษนั่นเองครับโอเคไหมการหารที่มีเศษกับไม่มีเศษโอเคไหมตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ความหมายของมันนะครับ ง่ายมากๆ2ทับ A เราชิวๆอยู่แล้วเรื่องนี้โอเคไหมครับ ต่อเลยครับจัดตัวนับครับทั้งหมด7อันครับเป็น2กลุ่มเห็นไหม7อันเป็น2กลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันดูจากในรูปเลยครับได้ทั้งหมด2กลุ่มละกี่อันกลุ่มละกี่อันกลุ่มละ3อันเหลือกี่อันครับเหลือ1อันแสดงว่าความหมายถ้าเขียนอยู่ในรูปของการหารก็หมายถึงมี7อันแบ่งออกเป็น2กลุ่มหารด้วย2ครับจะเท่ากับ3ครับเหลือเศษใช่ไหมนี่ไง3เศษ1แสดงว่าความหมายก็คืออะไร2เนี่ยไปหาร7แล้วได้3เพราะว่าอะไร2 3 6อุ้ยแต่มันต้องการ7เหลือเศษอยู่1นี่ไง พอจะเก็ตภาพไหมครับเดี๋ยวครูเบมจะพยายามพูดไปถึงสูตรคูณนะครับที่เราท่องกัน อันนี้เหมือนกันครับตัวนับทั้งหมด17อันครับแบ่งเป็น5กลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันครับดูจากในรูปเลยครับมีกลุ่มละกี่อันครับกลุ่มละ3อันเหลือไหมเหลือครับนี่ไงเหลืออยู่ข้างบนเหลือ2อัน ความหมายคืออะไรความหมายคือ17เนี่ยหารด้วย5ครับเพราะเราแบ่งออกเป็น5กลุ่มใช่ไหมจะได้ผลหารที่เกิดขึ้นครับได้3เหลือเศษ2นั่นเองครับเราลองท่องแม่5ดูสิ5 1 5 5 2 10 5 3 15เห็นไหมผลหารได้3ครับแต่เราต้องการ17จาก15ไปเป็น17เหลืออีกกี่อันเหลืออีก2ก็เศษ2ขั้นเองแค่นั้นเองครับ โอเคไหมง่ายนะครับตัวนี้ ถัดไปอันนี้ครับอุ้ยเหมือนกับข้างบนเลยแต่รอบนี้เป็นกลุ่มละเท่าไหร่ กลุ่มละ5อันได้ทั้งหมดกี่กลุ่มครับ3กลุ่มเหลือ2อัน ความหมายก็คือ17ครับแบ่งออกเป็นกลุ่มละ5ครับ เราลองดูเลย5หารตัวนี้5 3 5 3 15 15เหลือเศษอะไรครับเศษ2คำตอบเหมือนข้อบนเป๊ะเลยเห็นไหมครับโอเคไหม อ่ะต่อครับถัดไปครับอันนี้17อันครับแบ่งออกเป็นกลุ่มละ8ได้กี่กลุ่มครับ2กลุ่มเหลือ1อัน เราก็ตั้งเลยครับกลายเป็น17หารด้วย8ครับเท่ากับ2เศษ1นั่นเองครับโอเคไหมตัวนี้ง่ายนะครับดูจากในรูปก็ได้นะครับตัวนี้โอเคนะ เรามาดูกันความสัมพันธ์ระหว่างการหารกับการคูณครูเปรมบอกแล้วเราเรียนเรื่องการหารกันนะแต่ทำไมครูเปรมถึงให้ท่องสูตรคูณล่ะ มันต้องมีความสำคัญสิครับครูเปรมบอกไปแล้วในคาบเรียนออนไลน์เนาะพวกหนูพอจะเห็นภาพกันแล้วนะครับตัวนี้ อ่ะความหมายของมันก็คืออะไรการใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารครับเด็กๆเรามาลองดูกันเลยครับ5ตัวนี้ครับ จะไปคูณอะไรครับ ได้13มีไหมลองดูสิครับ5คูณอะไร เท่ากับ13ครับ ไม่มีครับแต่ครับเนื่องจากครับเรามีตัวที่คูณได้อยู่ครับใกล้เคียงกับมันครับ เนื่องจาก5คูณอะไรครับใกล้เคียงกับ13แต่ห้ามเกิน5 2 10เห็นไหม5 2 10อุ้ยครูเปรมมันต้องการ13อ่ะและครูเปรมก็เลยเอา13มาลบ ดูนะครับ13ลบ10ครับเท่ากับ3นี่ไงได้คำตอบแล้วแสดงว่าผลหารของเราครับ ได้อะไรครับ ได้2เศษ3นั่นเองนี่คือการหารที่มีเศษครับเด็กๆการหารที่มีเศษนะครับท่องสูตรคูณ5 1 5 5 2 10อุ้ย5 2 10ขาดอีกเท่าไหร่จะครบ13 11 12 13นี่ไง2เศษ3เห็นไหมง่ายมากๆนะครับนะต่อครับอันนี้เหมือนกันครับ4คูณอะไรครับได้32มีไหมมีไหม4 1 4ครูเอ็มท่องให้ฟังนะครับ4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32ข้อนี้ทำไมครับพอดีเป๊ะเลย เนื่องจาก4คูณอะไร4คูณ8ครับ เท่ากับ32ครูเปรมถามครับมีเศษไหมข้อนี้ติ๊กตอกติ๊กตอกหยุดคลิปครับติ๊กตอกติ๊กตอกคิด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 ปรากฏว่าพอมันเอามาลบกันพอดีครับ32ลบ32เท่ากับ0แสดงว่าข้อนี้คำตอบที่ได้ครับลูก จะได้คำตอบเป็น8เศษอะไรเศษ0หรือพูดง่ายๆก็คือ8นั่นเองครับไม่มีเศษโอเคไหมครับตัวนี้ ได้เนาะ นะครับ ตัวนี้ครับมาต่อกันเลย3คูณอะไรครับ ได้8ครับ เอาใกล้เคียงก็ได้แต่ห้ามเกิน3 1 3 3 2 6 3 3 9อุ้ยเกินเลข8แล้วไม่ได้ครับ3 3 9ไม่ได้ต้องเป็นอะไร3คูณ2เท่ากับ6 3 2 6ครับ และอะไรครับ เอา8มาลบ6ครับเท่ากับ2จบแล้วครับนี่ไงครูเบมให้นึกง่ายๆอย่างนี้เราท่องเลยครับ3 1 3 3 2 6ขาดอีกเท่าไหร่เราต้องการ8เราต้องการ8 3 2 6และ7และ8นี่ไง2เศษ2นั่นเองเห็นไหมครับคำตอบที่ได้ก็เป็น2เศษ2นั่นเองครับตัวนี้ ถัดไปครับ6คูณอะไร เท่ากับ15ครับ6 1 6 6 2 12 6 3 18ไม่ได้6 3ไม่ได้ครับเพราะมันเกิน6 2 6 2 12ขาดอีกเท่าไหร่ครับลูกจะครบ15น่ะขาดอีกเท่าไหร่ครับจะครบ15น่ะ ขาดอีก3นั่นเอง แสดงว่าข้อนี้ก็ตอบ2เศษ3แค่นั้นเลยครับลูกโอเคไหมครับ ง่ายครับครูเบมบอกเลยว่าง่ายตัวนี้ ถัดไปครับ9คูณอะไรครับได้22 9คูณอะไรครับได้22 9 1 9 9 2 18 9 3 27ไม่ได้และเกินครับต้องเป็น92ครับ9 2 18อีกเท่าไหร่ครับจะได้22อีกเท่าไหร่ครับจะได้22อีก4นั่นเองแสดงว่าข้อนี้ก็ตอบอะไรครับ2เศษ4นั่นเองครับแค่นี้เองโอเคไหมง่ายนะครับตัวนี้ อ่ะ ตัวตรงนี้ครูเปรมจะรอมาสอนในคาบนะครับเป็นคลิปสั้นๆครูเปรมไม่อยากให้หนู ทิ้งช่วงคาบไว้นะครับหนูก็เอามาเรียนทบทวนได้ตลอดเวลานะครับเป็นคลิปสั้น ก่อนจะจากนะครับครูเปรมให้หน้านี้นะครับเป็นงานที่ต้องส่งในคาบให้ครูเปรมนะครับเป็นการบ้านละกันนะครับเฉพาะหน้านี้นะครับหน้าที่18โอเคไหมครับหน้าที่18หนูเขียนชื่อให้เรียบร้อยเลขที่ให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวครูเปรมสร้างอัลบั้มให้ในกลุ่มโอเคไหมครับ โอเคนะ ใครที่ยังสงสัยสามารถย้อนดูคลิปได้ตลอดนะครับเด็กๆที่ดูคลิปนี้ครูเปรมฝากนะครับกดติดตามช่อง YouTube ให้ครูเปรมด้วยเผื่อเวลามีคลิปวิดีโอต่างๆนักเรียนจะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับนักเรียนจะได้ตาม คณิตศาสตร์ครูเปรมนะครับเวลาครูเปรมลงคลิปพวกหนูจะได้เห็นเป็นคนแรกโอเคไหม โอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับตั้งใจเรียนลูก